นี่ก็ใกล้วันหยุดยาวปีใหม่แล้วนะครับ มีใครสังเกตไหมว่าวันหยุดรอบนี้มันมีลับลมคมในมีความซ่อนเงื่อนไม่เหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจเลยว่ารัฐบาลทำไปทำแปะอะไรมันมีประโยชน์อะไรสำหรับ
นี่ฮะก็ชาวโซเชียลครับเขางงฮะเขางงว่ารัฐบาลเนี่ยนะ เปลี่ยนวันหยุดทำไม <laughs> หยุดทำแปะอะไร โอ้ยหนาวช่วงนี้อากาศหนาวนะ เออจะหยุดทำแปะอะไรครับจะเปลี่ยนวันหยุดทำแปะอะไร <laughs> เขาก็บอกโอ้งงมากเลยยังหาจุดประสงค์ยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่าเออรัฐบาลมันหยุดเปลี่ยนเปลี่ยนมันหยุดทำไมวะเออ เปลี่ยนเพื่ออะไร มีใครจะไปโอนหุ้นอีกหรือว่ามันมีผลกระทบต่อไอ้นักโทษเทวดา นะหรือว่ามันมีลับลมคมในหรือว่ามันมีอะไรทำไมมันต้องเปลี่ยนวะทำไมงงมากเลยตอนนี้งงมากหาเหตุผลไม่เจอเลยตอนนี้ยังหาคำตอบไม่เจอเลยว่ามึงเปลี่ยนทำไมมึงเปลี่ยนทำไม ทำให้ประชาชนเดือดร้อนวุ่นวายกันไปหมด นะฮะจากปกติเนี่ยเขาก็ลางานล่วงหน้าไว้นะ เออ นะครับวันที่สองเนี่ยนะจะได้กลับบ้าน ได้นะ เอออันนี้งงไปหมดเลยเอ๊ะจากจากวันที่ทำงานก็ต้องมาเป็นวัน วันหยุดก็ต้องมาเป็นวันทำงานเอ๊ะงงมากเลย เออมึงจะเปลี่ยนทำไมว่ามึงจะเปลี่ยนทำไมนะครับไอ้วันที่สองเนี่ยไม่เข้าใจ นะแทนที่ว่าเออประชาชนนะจะได้หยุดเขาดาวเสร็จใช่ไหมเขาดาวสามเอ็ด สามเอ็ดนะวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้แบบเออพักผ่อนหน่อย นึกออกไหม ฮะ ไม่ใช่ว่าเขาดาวเสร็จพรุ่งนี้กูต้องกลับบ้านแล้วอย่างเงี้ย งงไหม เออ นะครับมันมันจะเกิดมันจะยิ่งทำให้แบบ รถก็ยิ่งแต่ติดอ่ะคนคนมันยิ่งเลิกลักเลิกลักอ่ะนึกออกไหมนะเออกลับบ้านเออเข้าดาวสามเอ็ดใช่ไหมเข้าดาวสิบเอ็ดเอ่อวันที่หนึ่งก็จะได้แบบเออนอนพักผ่อนหน่อยจะได้ส่างเมาหน่อย นะแล้ววันที่สองค่อยกลับเอออย่างเงี้ย นะ อันนี้แต่นี่คืออะไร ให้ให้วันที่สองเป็นวันทำงาน แล้วก็เนี่ยนะฮะ สามเอ็ดก็เขาดาวเสร็จปั๊บวันที่หนึ่งโอ้ วันที่หนึ่งก็ไม่ต้องพักผ่อนเลยก็ต้องรีบกลับบ้านเพราะวันเพราะวันที่สองต้องทำงานไง นะแทนที่เออเขาดาวหน่อยจะได้พักผ่อนหน่อยเพราะว่ามันแห้งมันกินมันก็มันก็เหนื่อยมันก็เพลียใช่ไหมแต่นี่เขาดาวเสร็จวันที่หนึ่งปั๊บกลับบ้านต้องกลับบ้านวันที่หนึ่ง นะ เออเดือดร้อนไปทั่วประเทศเลยตอนนี้งงมากมึนตึ๊บ หาแต่เรื่องให้ประชาชนเดือดร้อน นะฮะ เออ สงสัยมันจะมีพิรุธพิเรศสักอย่างหนึ่งเปล่ามันจะเปลี่ยนวันเพื่อให้ไอ้นักโทษมันได้อภัยโทษเปล่าไม่รู้ นะครับมันจะเปลี่ยนวันวันเดียวเพื่อให้นักโทษเนี่ยมันมัน มีผลต่อกระทบต่อวันที่วันจำคุกอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเนี่ยมันมีพิรุธมีรับลมคนไหนเปลี่ยนเพื่ออะไรถามหน่อย นะประชาชนตอนนี้ยังไม่มีคำตอบเลยตกลงเปลี่ยนเพื่ออะไรวะ งงมาก นะครับเดี๋ยวรอรอดูฮะว่าเนี่ยถ้าเปลี่ยนวันหยุดปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุเยอะขึ้นด้วยนะ เพราะว่าอะไรเพราะคนไม่ได้พักผ่อนไงมันเข้าดาวปุ๊บมันก็ต้องรีบกลับเลย เออ แล้วรอรอดูครับว่านะมันจะยิ่งเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าคนมันอ่ามันก็เหนื่อยมันก็เพลียมันก็อาจจะเกิดการหลับในนะมันก็เนี่ยนะ เออ นะครับเพราะเขาดาวมาทั้งคืนโอ้โหวันที่หนึ่งก็ต้องกลับเลยอย่างเงี้ย มันจะยิ่งเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นเลยแหละนะครับจะยิ่งทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะ ได้รับความเดือดร้อนเลย เออนะครับประชาชนก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะมาอ่าก็อะไรนะง่วงก็ไม่ขับ นะค่อยๆมาก็แล้วกัน โอ้มันจะหยุดให้ประชาชนเดือดร้อนทำไมก็ไม่เข้าใจ นะมันจะเปลี่ยนวันหยุดเพื่ออะไรวะ นะประชาชนเดือดร้อนหมดเนี่ย ไม่ได้มีความ คิดความอ่านอะไรเลยโอ้ถ้าทำแบบนี้นะสมัยลุงตู่นะลุงตู่โดนด่ายับแล้วครับป่านนี้ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ